เดบิวต์แล้วฮะ
พร้อมเดบิวต์เป็นอะไรคะ
เป็นบอยแบนด์ฮะ
อ๋อนึกว่าจะเดบิวต์เป็นแฟน
อ่า
เอ้ ย
เย้ เขาชมขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยขู่เราไหม
แน่นอนว่าเขมจิราค่อนข้างเนื้อหอมนะครับ 40 กว่าคิวที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เราได้รับความรักจากพี่ๆแฟนคลับไม่พอ
อ่า
ก็ได้บ้างจาก
เราได้รับจากพี่เจ้าถิ่นด้วยเหรอ
พี่ๆเจ้าถิ่น
พี่เจ้าถิ่นด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใด ๆ ที่เราได้ไปแวะเวียนได้ไปลงพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็มีแบบ
เออ
Hello say hi เพื่อนบ้านบ้างเล็กน้อยก็มีเจอบ้างอะไรเงี้ยครับ
ฮัลโหล say hi
ขอสักหนึ่งเรื่องจากกับไม่มีผีสาวมาหา
แต่จริง ไม่มีไม่มีอะ
ทำไมล่ะคะหรือว่า
ผมว่ามี
จริงเหรอใครอะ
มีแต่เรากันไว้หรือเปล่า
มินก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ว่า ก็หวังว่าจะไม่
ใครใครใครกันแน่ที่มีคนมาหา
เฮ้ย เราว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
ผมไม่มี ผมไม่มีฮะผมอยู่เรือนกับเจด
สรุปคนที่เขาชมมันเป็นยังไง
ครับจริงๆ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ Pride Month ในประเทศไทยของเรานะครับค่อนข้างที่จะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ดีมากเพราะว่ามีการเฉลิมฉลองนะครับมีการผลักดันเรื่องของสิทธิในการสมรสเท่าเทียมเป็นปีแรกเลยที่มีการแบบใช้จริงอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับคอมมูLGBTQ
ใช่ ครับ
มากๆนะครับสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของกฎหมายก็อยากจะฝากไว้ถึงเรื่องของแบบการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้จริงๆว่าเดือนนี้มันเกิดขึ้นทำไมแล้วเราจะทำยังไงได้ต่ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
กับทุกๆเพศเลยอะไรครับกับการเปิดรับ แล้วก็เปิดใจให้กับทุกๆคนในสังคมจริงๆแล้วก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
อย่างปกติสุขแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนะเพราะว่าแน่นอนว่าแม้ว่ากฎหมายมันจะถูกผลักดันไปแต่ว่า
ครับ
หลายๆอย่างเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดการเลือกปฏิบัติกับกลุ่มแบบ คนที่มี อยู่ในคอมมู LGBTQ นะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เริ่มเปิดใจแบบจริงๆแล้วก็เริ่มก้าวไปข้างหน้านะครับละทิ้งความเชื่อมายาคติต่างๆที่มีต่อเพศอื่นๆใดๆละทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ก้าวไปสู่สังคมที่เราจะสร้างความเท่าเทียมร่วมกันได้กับทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นนั่นเองครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะว่าไง
ผมกอดอกมั่งสัมภาษณ์กอดอก
เดี๋ยวเขาจะรับบทเป็นผู้ว่าแล้วแบบนึง
อ๋อแล้วบทพูดว่าโอเคมันเป็นการคุมโทนเนาะ
ใช่
ครับ
ไม่คุณก็เป็นคุณนายไง จะเป็นผู้หญิง อย่าเพิ่งฝากซีรีส์ก่อนเดี๋ยวให้สวมบท
เนี่ย
ทำไมล่ะคะหรือว่า
ผมว่ามี
จริงเหรอใครอะ
มีแต่เรากันไว้หรือเปล่า
มินก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ว่า ก็หวังว่าจะไม่
ใครใครใครกันแน่ที่มีคนมาหา
เฮ้ยเราว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
ผมไม่มี ผมไม่มีฮะผมอยู่เรือนกับเจด
สรุปคนที่เขาชมมันเป็นยังไงมันไม่ทรงไทยบ้านเหรอ
ไอ้ยังไงคุณก็พูดไปสิ
อะเขาถามคุณเขาไม่ได้ถามผม
คุณก็พูดไปสิ เขาถามคุณ
ทรงแบบไหนทรงแบบไหนที่เขา
พี่เขาถามว่าคือไม่ใช่ทรงไทยบ้านแล้วหรอ
ก็แน่นอนว่าทำงานเราก็ต้องเจอคนหลากหลายเนาะแล้วเราก็แค่ mention ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเคยเจอคนนี้
เออ อ่า
แล้วเราก็เห็นคนนี้ก็เอ้ยเขาก็ดูเป็นคนที่แบบ
เขาเป็นทรงแบบไหนทรงตีฝรั่ง
เป็นอธิบายไม่ถูกฮะให้พี่เก่งอธิบายลองอธิบายสิ
พี่เอกอธิบายหน่อยอยากรู้
เขาก็เป็นทรงแบบผมนี่แหละฮะ
อ้าวก็คุณบอกไม่ใช่ทรงไทยบ้านมันทรงไหน
ผมเป็นได้ทุกอย่างตีหรือไทยบ้านผมก็เป็นได้
เออฝรั่งก็เป็นได้เพราะช่วงนี้
โอ้โห
ฝรั่งก็เป็นได้
ผมก็เปลี่ยนสี
ครับผม
ซึ่งวันนั้นตอนที่เราพูดไปอ่ะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาจะอะไรจนเรา
บางทีก็เป็นเกาหลีบ้าง
แล้วมันต้องงอนขนาดนั้นเลยเหรอพี่เก่ง
ไม่ได้งอนนะคะ
แล้วน้องขอตอบแทนน้องตอบ
ไม่ได้งอนไม่ได้งอน
ทำไมเรา
อะไร
นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วว่าเราแค่แบบ
เออ
ชื่นชมเขาไงเราก็ต้องมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบ ดูแบบ ดู อะไรนะฮะ ก็ ไม่พี่เก่งหลอกกว่าพี่เก่งหลอกกว่า
ไทยไหมคะ
อยู่คนทำให้
อะไรนะคะ
ก็ต้องขอบคุณร้านอาหารทุกร้านนะครับ อ๋อ
พลิกโผมากเมื่อกี้คิดกันมาแบบพลิกโผมากนะคะแต่เห็นบอกว่าแบบน้ำปิงอ่ะเคยให้แบบสัมภาษณ์เคยคุยกันไม่แล้ว นะคะมาตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ เป็นไงปริมาณแบบจุกๆนะคะอันนี้เราทำปริมาณ300 คนทานนะคะที่แบบว่าเขาจะทานหนึ่งมื้อ
ทุกคนตกใจอะไรกันครับ ไม่เคยไปทานอาหารใน งานบุญที่มันแบบว่า มีโรงครัวแบบว่าใหญ่ๆ
นะคะเป็นฝีมือของเก่งและน้ำปิง เป็นไงเฮ้ยฝีมือน้ำปิงก็ไม่ธรรมดานะเป็นไงบ้างคะลีลาได้ไหมคะ ได้เสียงเบาเสียงเบามากพอได้ไหมคะฝีมือประมาณนี้ เออมีกำลังใจขึ้นมาทันที
คือบอกเลยว่าจริงๆแล้วอาหารจานนี้เนี่ย น้ำปิงก็รู้สึกว่าพี่เก่งเขาก็ดูตั้งใจทำเป็นอย่างมาก เพราะว่า ปกติเราก็คงได้กินเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วันนี้ผมได้น่ากินมากแต่ว่า วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยทำเมนู
เดี๋ยวจะเหมารสดีมายไปเลยจะทำมาแล้วสัก100 เมนู
อ๋อ โอเคมันร้อนไหมครับพี่เก่งลองมือจิ้มได้ไหม
เออ
ได้
ตอนนี้โดนกระทะหรือโดนอะไร อ่ะมาค่ะต้าว่าไง
คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจะวิ่งขอเสียสละไปยืนไกลๆเองครับ
อ่ะเราเก่งอ่ะ
ครับ
พี่เก่งเขาแข็งแรงเนาะ
อะไรครับ อะไรนะ
เหมือนเบคอนไหมคะ
ปกติเราก็คงได้กินเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ที่ อาจจะมีผลไม้มาให้กินบ้างแต่ว่า วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยทำเมนูสุดพิเศษนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวจะเหมารสดีมายไปเลยจะทำมาแล้วสัก100 เมนู
อ๋อ
เอ๊
แต่ว่าจะเทียงกันได้
อันนั้นแบบเพื่อนแล้วนะ
นัวๆได้เลยไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม
อะไรอะไร อ๋อไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย
ใช่ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วมันอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
เออ
ใช่
มีคนเขารออยู่อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดินไปเดินมา Hello say hello เพื่อนบ้านจ้า
เออ เอาทุกช็อต
Cooking cooking here ทำซีรสดีมา for you you know
เออเรียกง่ายๆสื่อสารง่ายๆนอนฝันเลย
ก็ นิมิตขึ้นมาได้ว่าอุ้ยมันใกล้แล้วนี่
เอ
อ่า
แล้วก็อุ้ยรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะชอบน
อ
ครับ
ะ
ชอบไหมคะ เออชอบ
คือบอกเลยว่าถ้าชอบตัวแพ
รู้จักได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ไม่เหลือทรงแล้วฮะพี่
จริงเหรอ